ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีแฟนเพจนะครับแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ แล้วก็สวัสดีลูกศิษย์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้วันที่สองนะครับสิงหาคมนะครับ มีนัดสอนลูกศิษย์ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามาจากที่ไหนอะไรยังไงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวอื่นๆเลยก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขออธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีข้อความถามมาใน inbox เยอะมากเลยนะครับ เรื่องรายละเอียดการการสอนนะนะครับตอนนี้สอนจริงหน้าร้านเราสอนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ จะมีอุปกรณ์ขายด้วยนะครับทั้งชุดเตาแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับปลายส่งปลายไส้นะนะครับแล้วก็มีพวกธงพวกถาดต่างๆสามารถสั่งได้นะครับ ซื้อให้เลยนะครับ ไม่ได้ซื้อมาขายนะคือเราจัดหาให้เฉยๆนะครับเราไม่ได้ซื้อมาขายนะ บางคนลูกศิษย์ไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับมันบางทีมันหาไม่ได้เนาะเราก็เข้าใจนะครับ อ่าแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ ใช้กะทิแบบไหนนะครับของเราเป็นกะทิสดเป็นหลักนะครับ เนี่ยนะครับเรามีสูตรให้เลยนะครับกะทิเนี่ยสามารถเอาไปต้มเองได้เลยนะครับ ต้มเองแล้วก็ ปรุงเองนะครับ ไม่ต้องสั่งจากเรานะครับของทุกอย่างนะครับไม่ต้องสั่งจากเรานะครับ เรียนจบแล้วนะครับหาซื้อเองได้เลยนะครับเรามีหน้าที่แค่สอนสูตรให้นะครับบางคนไม่เข้าใจได้ขายแฟนชงแฟรนไชส์ไหมอะไรยังไงนะครับ โอเค
โอเคพี่ครับก็โอเคไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าพี่เขย่าก็ถูก ที่ เราก็ลองเตาที่ โอเคนะ
เดี๋ยวให้ดูลูกศิษย์เขย่าเบ้าหนึ่งนะ นี่นะครับเป็นเตาของลูกศิษย์เอามานะนะครับเป็นเตาที่เห็นกันทั่วไปนะครับ เตาอย่างนี้เขาเรียกว่าเตาตลาดทั่วไปนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ มองไฟยากนิดนึงนะครับแสงมันเยอะนะครับ
ยืนท่าปะ
มาด้วยชุดเบ้าเหล็กนะครับแบบนี้เขาเรียกเบ้าเหล็กนะหนาๆแบบนี้นะครับ
ไม่ยกเป็น
คือลูกศิษย์มีอยู่แล้วนะเราก็พยายามจะช่วยนะครับเราก็อยากจะให้ใช้เตาที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามปรับ ปรับให้นะครับ เมื่อกี้ทำแล้วนะออกมาค่อนข้างแข็งนะครับแป้งค่อนข้างจะแข็งนะ
ถ้ามันเข้าไม่ได้อะ ถ้ามันเข้าไม่ได้
ก็เลยลองลองปรับเปลี่ยนเอาเป็นเบ้าอลูมิเนียมมาใช้ดูนะครับ
ได้อยู่พี่ได้
นะครับตัวเบ้าที่มากับของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเป็นเบ้าเหล็กแบบนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นตาไก่นะครับตัวนี้ครับ เบ้าตาไก่นะครับ
ร้อนสั่น ครับ ตอนทำ
น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ดูจากความหนานะครับ น้ำหนัก น่าจะประมาณสองถึงสาม
เดินตามมาหาก่อน
กิโลได้นะ
เราเอาออกไปหมด
มันจะหนักนะครับ
ตอนต่อไปที่เราจะหยอดมันจะ
เบ้าที่มันเป็นแบบนี้นะคือคือในความรู้สึกผมส่วนตัวนะ
ครับ
ผมว่ามันเหมาะกับขนมครกโบราณนะ
น้ำมันโอเคไหมครับ
แบบที่ว่าใช้ช้อนแคะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองทำเตาที่ดีมาก
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ บางทีคนที่เขาใช้ทำชาววังก็มีนะ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ
น้ำมันเยอะ
อืม
น้ำมันเยอะก็ ต้องปาดข้างบนด้วยนะครับพี่ปาดข้างบนนะครับอ่า อันนี้สำคัญในการช่วยในการ
แต่น้ำมันน้ำมันเยอะเลย
อ่ะเข้าโลก
ใช่ไหมคะ
ได้ครับ พี่เช็คเช็คไฟก่อนนะ มีเสียงไหม โอเคมีเสียงเนาะ
มาดูกันนะครับ เสร็จจะเขย่าแล้วนะนะครับ ที่อยู่อยู่อยู่ตลาดไหนนะครับ ตลาดสามศูนย์สี่ครับ นิคมสามศูนย์สี่ใช่ไหม มันมันมันชื่อตลาดอะไรพี่จะได้ฝากร้าน
นิคมสามศูนย์สี่พลาซ่า
นิคมสามศูนย์สี่พลาซ่าโอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะมาเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเบ้านะครับ
ครับสวยบ้านสวยครับเอาเร็วๆไว้ก่อน
เปลี่ยนเบ้าจากเบ้าเหล็กมาลองใช้เบ้าอลูมิเนียมดูแต่ว่าใช้เป็นเตาเดิมของลูกศิษย์นะนี่ครับ
กลาง
เตาแบบนี้นะ
ข้างข้าง
นี่เลยเหรอ
ข้าง
เอามาแล้วนะครับ เราก็ต้องลองให้ลูกศิษย์ดูนะครับ ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ
อ่าพอ
<laughs> ว่าได้ไหมนะครับ
แรงนะพี่ ให้ครึ่งหลุมนะครับ ครึ่งหลุมหมุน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 
อ่านะครับลูกศิษย์เขย่านะครับ
อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับอีกครับอีกอีก อ๋อ
อ่า
โอเครู้สึกอันนี้ครับ รอบเลยครับรอบเลย อ่า โอเค
โอเคนะครับ
รอบสองครับช้าๆ
ต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเตาทั่วไปเนี่ยนะครับ ด้านหน้ามันจะออกมาแบบนี้นะครับ จะมีแบบ อ่า หัวมาด้านหน้าแบบนี้ แต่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 ของเราก็คือสายจะอยู่ด้านหลังแบบนี้ ด้านหน้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มันจะต่างกัน มันจะสลับกันนะครับ โอเค ครับ ครับก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นที่ใช้เตาเราทำนะ เตาของเราทำก็จะเป็นออกสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับทำได้อยู่แล้วแหละนะครับ เตาของเราเพราะว่าเราใช้ทำประจำนะครับ เป็นเตาชุดนี้นะครับ
ใส่แป้ง
แต่ตัวที่เป็นเตาเตาที่ลูกค้าเอามาฝั่งนู้นก็ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหม มันจะคล้ำๆหน่อยเห็นไหมครับ
ต้องรอเหลืองๆตรงนี้นิดนึง
มันจะออกแป้ง
รอเหลืองๆตรงนี้
เหมือนกับแป้งมันแข็งๆหน่อยเห็นไหมครับ
พี่ดับแก๊สตัวนี้หน่อย
อ่านะครับ
เออ
เพราะว่าเบ้าเหล็กเนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าเบ้าเหล็กนะครับ มันมันอมความร้อนนะครับ แล้วก็เราคุมจะคุมยากนะครับ เราคิดว่ามันร้อนพอดีนะ แต่ว่าพอเราใส่แป้งไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ความร้อนที่มันสะสมในเบ้ามันออกมา เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่เป็นก้นของก้นของเรานะครับ เห็นไหม สีต่างกันนะครับ จะเทียบให้ดูเลยนะครับ
ใส่แล้วใส่
สีของเรามันจะออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ขอโทษนะที่ต้องใช้มือนะครับ ไม่ถนัด นะครับ นะ อ่า นะครับ แบบนี้เลยนะครับ
อันนี้เปิดไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
แต่เหตุผลที่ที่มันเป็นหลุมๆแบบนี้นะนะครับ เพราะว่าผมสอนเนี่ย ผมจะสอนให้ลูกศิษย์ ทาน้ำมันเยอะไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเอาให้ร่อนก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวหลังๆเนี่ยผมก็จะปรับลงนะครับ ให้มันเนียนกว่านี้นะครับ ไอ้นี่คือเป็นเตาแรกๆเนี่ยผมจะให้เช็ดน้ำมันเยอะๆก่อน เพราะว่าจะเน้นเรื่องการงานให้มันร่อนก่อนนะครับ ก้นมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ จริงๆมันจะเนียนกว่านี้นะครับ โอเค นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าออกมาเป็นยังไง ไอ้นี่ ไอ้นี่เตา นี่เตา นี่เตาของเรานะ ชุดเตาของเรา แล้วก็เป็นเบ้าอลูมิเนียมนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ฝากร้านให้ลูกศิษย์ด้วยนะครับผม ลูกศิษย์อยู่ที่ ตลาด ตลาดนิคม สามศูนย์สี่ นะครับ พลาซ่า นะครับ ใครอยู่ละแวกนั้น ปราจีนบุรีนะครับ เตรียมไปชิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดเร็วๆนี้นะครับ คือลูกศิษย์ ลูกศิษย์มีที่อยู่แล้วนะนะครับ ก็ไปขายได้เลยนะครับ เรียนจบก็ไปขายเลย เพราะว่ามีล็อกอยู่แล้วนะครับ พอได้ไหมครับ ขอดูหน่อยครับเออแป้งหนาไปนะ
ค่ะ
แป้งหนาไปเห็นไหมมันแตกครับเออมันแตก แล้วเขย่าหนาไปหน่อย อาจจะเราเขย่าไปหลายรอบแล้วแป้งมันขึ้นมามามาเยอะเกินนะครับ มันก็จะหนา พอพอมันหนาปุ๊บมันก็จะปริออกแบบนี้นะครับปริออก แต่ไม่เป็นไรนะค่อยๆปรับไปนะครับ เรามือใหม่อยู่ครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็นเบ้าอลูมิเนียมแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยผลออกมามันจะเหมือนกับเบ้าเหล็กไหมนะครับ ถ้ามันดีกว่าเราก็ไปหาซื้อเบ้าอลูมิเนียมมาใช้ แต่ก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละนะครับ อาจจะต้องตีตีอะไรนะ ตีแผ่นกั้นเหมือนที่เราคุยกันไว้ อ่าช่วยช่วยช่วยกันลมหน่อยครับ ของผมมันจะมีเนี่ยครับ มันมีขาอยู่แล้วไงเห็นไหมครับมันมันจะ
ถามมันเตาแก๊สบ้านนะนะเตาบ้าน
ใช่เผาแก๊สบ้านมันมันจะพอดีเลย วางได้พอดีเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นเป็นเตาของพี่เนี่ย ถ้าพี่จะใส่เนี่ยพี่ต้องไปไปต่อขาขึ้นมา ให้ช่างเขาเอาเอาแท่งเหล็กเล็กๆมามาต่อขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมานิดนึง เวลาวางมันจะได้วางได้ขนาดนี้ ไฟมันจะไม่ดับ ถ้าเราวางลงไปเลยปุ๊บเนี่ยมันจะดับนะครับ เพราะมันมันใกล้เกิน
เดี๋ยวคุณ
พี่คะถ้าเราเอาตัวนี้ค่ะ ตัวสุดตัวเนี้ยมาใส่กับตัวเนี้ยคิดว่ามันจะใส่กันได้ไหม
ลองลองลองดูครับ
เพราะตัวนี้มันที่ครอบมันมีขาย
ลองดูลองดู ร้อนนะระวังร้อน
ก็น่าจะได้
ได้ตอนนี้มัน
กว้างไปใช่ไหมแต่ก็ได้นะ
เออ มันมันไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันขาดมันเลย
โอ้มันปิด ไปได้ไป
มันไม่เข้ากันนะครับ
มันไม่ค่ะ
ร้อนร้อนร้อน ก็พยายามนะครับ พยายามช่วยลูกศิษย์อยู่นะ พยายามหาวิธีแก้ไขนะครับ แล้วก็ให้เขาได้เอาเตาที่เขามีอยู่เนี่ยเอาไปใช้นะครับ จะได้ประหยัดนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีให้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่นะครับ อยากจะเรียนแล้วก็อยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเองนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ทางเพจแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ เรามีสอนทั้งออนไลน์แล้วก็เรียนจริงหน้าร้านนะครับ วันนี้ขอบคุณลูกศิษย์ด้วยนะครับ มาไกลเลย มาจากปราจีนบุรีนะครับ นิคมตลาดนิคม สามศูนย์สี่ พลาซ่านะครับ ใครอยู่แถวนั้นนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกศิษย์ของแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ อ่า ไปให้กำลังใจแล้วก็อุดหนุนได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้วันที่สองสิงหาคมนะครับ ขอบคุณลูกศิษย์มากนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะนะครับ สวัสดีครับ